ผมเป็นครูสอนศิลปะที่อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในชนบท วันหนึ่ง ผมได้รับมอบหมายให้ไปดูแลนักเรียนทำกิจกรรมทัศนศึกษาที่ป่าช้าเก่าแก่ใกล้หมู่บ้าน ชาวบ้านแถวนั้นเล่ากันว่าเฮี้ยนมาก โดยเฉพาะเสียงโนราที่มักจะได้ยินตอนกลางคืน ผมก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่า พอไปถึงป่าช้า ผมให้นักเรียนวาดภาพทิวทัศน์ ผมเดินสำรวจรอบๆ บรรยากาศวังเวงมาก สักพัก ผมก็ได้ยินเสียงดนตรีแว่วแววเสียงปี่ เสียงกลอง มันคือเสียงโนรา ผมขนลุกซู่ หันไปมองนักเรียน ทุกคนยังตั้งใจวาดรูป ไม่มีใครได้ยิน ครูครับ ครูได้ยินเสียงอะไรไหมครับ จู่ๆ เด็กคนหนึ่งก็ถามผมขึ้นมา ผมตกใจมาก เสียงอะไรเหรอ ผมถาม เสียงโนราครับ มันดังมาจากหลุมฝังศพนั้น เด็กคนนั้นชี้ไปที่หลุมศพเก่าๆ มีรอยร้าว ผมตัดสินใจเดินไปดูใกล้ๆ เสียงโนราดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังร่ายรำอยู่ข้างในนั้น ผมเริ่มกลัว แต่ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร ผมก้มลงมองผ่านรอยร้าวในหลุมศพ ผมเห็นเงาตะคุ่มๆ เคลื่อนไหวไปมา พร้อมเสียงกระซิบที่ดังข้างหูผม มารำด้วยกันสิ ผมผงะถอยหลัง ช็อกจนพูดไม่ออก ผมรีบพานักเรียนกลับโรงเรียนทันที ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยกลับไปที่ป่าช้าอีกเลย และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงโนรา ผมจะนึกถึงเงาในหลุมศพนั้น เสียงสะท้อนจากป่าช้าที่ยังคงตามหลอนผมอยู่จนถึงทุกวันนี้